นางเอกดังขึ้นชื่อเป็นเศรษฐีที่ดินคนใหม่ ลุยทำเกษตรกับครอบครัว เศรษฐีที่ดินคนใหม่ นางเอกดังโบเมลดา ลุยทำเกษตรกับครอบครัวสร้างบ้านตากอากาศหลังน้อย ก่อนหน้านี้นางเอกโบเมลดาได้เผยภาพทัวร์ไร่ข้าวโพดติดเขาอีกทั้งยังสร้างบ้านตากอากาศหลังน้อย ใกล้ชิดกับธรรมชาติไว้ที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยนั้น ล่าสุดสาวโบเผยว่าเป็นที่ดินผืนใหม่ที่ได้ซื้อเอาไว้ต่อจากญาติญาติซึ่งเป็นที่ดินผืนใหญ่เอาไว้ทำการเกษตรเป็นหลัก ตอนนี้จึงมีการปลูกข้าวโพดและแตงไทยเอาไว้ผลผลิตออกมาทั้งงามทั้งได้กินและได้ขาย แต่น่าเสียดายที่พื้นที่นี้ไม่เหมาะกับการทำโฮมสเตย์หรือรีสอร์ทได้ค่ะเป็นที่ที่สวยมากเลยนะคะ น่าจะเป็นภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศน่าอยู่ทีเดียวค่ะ แม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่สามารถทำรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ได้ แต่เท่าที่เราดูสวยมากค่ะ เป็นธรรมชาติภูเขาเขียวขจี การที่เรารู้จักซื้อที่เก็บที่เป็นสมบัติเป็นมรดกก็เป็นสุดยอดของความคิด แล้วก็เป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เพราะที่ดินมีจำกัดนะคะ แม้ว่าจะนานจะผ่านไปแค่ไหนที่ดินมันไม่สามารถขยายไปได้ แต่ประชากรของโลกเกิดขึ้นทุกวินาทีอีกหน่อยคงจะไม่มีให้ซื้อกันแล้วนะคะ